มาแล้วป้าเจมส์บ่คืนป้าเจมส์สงสารสร้าง
ปาเจม
ป้าเจมส์เพิ่นสงสารสร้างเพิ่นว่าย่านสร้างหนัก อ่า เดี๋ยว นุ่นกับ
ขึ้น
ข้าวปุ้นไปขึ้น
สามสามคนน่ะคนแรกสามคน
สามคนแรกกับหนูเนี่ยแล้ว
อ่า
อ่ะไป
อ้ามันขึ้นจังไดอ่ะ
ไป อู้ อาเพชรไปก่อน
อ่าเหยียบหลังช้างเหยียบหลังช้าง
ไง
เหยียบหลังช้างก่อนลูก
ขานี้ขานี่เหยียบหลังช้างเออมา
เออเพชรไปก่อน
อ่าเถิบมา
แล้วก็
ใครขึ้นก่อนใครขึ้นหลัง
เออ
อีนางขึ้น
นะถือเสือให้ก่อนนะก็ตุ๊กตาเดี๋ยวนะเอ้
อืม
ย เรากำลังขึ้นช้างแล้วนะคะ
เก้าเก้าค่ะ
อืม
โอ้ขำคุณขำคุณ
ได้ขึ้นคำแน่
หนูเธอไปอีก
หนูถอยหลังมาอีกลูกเออ
อืมก็ได้
มาขึ้นสร้างหนาเมืองเด้อค่ะนาบุญเมือง
ยังอีก ท่านในมาหาโมง
เป็นไงลูกตื่นเต้นไหมเดี๋ยวรออีกรอช้างอีก The link touch They love you yeah
ดาริ่งคัท <laughs> no problem
This one this one we support we support them
นี่ช้างอันจะมาแล้ว
เราขึ้นช้างของนาบุญเมืองของนาเมืองมีจักมีจักไอ้
สามสาม
สามโอ้อันนี้จักปีละ
อันนี้สามสิบนะครับ
โอ
อุ้ย
้
ยายน้ำเมยห้าสิบกำลังขึ้นอีเป้กำลังขึ้น
อ๋อยายน้ำเมย ยายน้ำเมยกำลังมาโอ้สวยมาก
ลูกสาว
ยายน้ำเมยกำลังมานะคะ โอ
ลูกสาว้ล่าลูกสาวล่า
บัดนี้ของน้ำมี่อยู่ไสไอ้
ฮะ
น้ำบุญมีเพิ่นอยู่ฟาร์มใด
บุญมี ฮะบุญมีใส่วะ
โอ้กับบุญมีน้ำอย่างว่าที่ว่า
ฮะ
บุญเรือง
โอ้บุญเรื่องอายุลงไปผลสำ
โอ้
อ๋ออยู่คนละฟาร์ม
นานโต อืม
ไอ้โตอยู่ฟาร์มใดบัดนี้
อยู่กับทิศเลื่อน
อ๋อ เดี๋ยวข้าวปุ้นกับพี่นุ่นก็จะขึ้นเหมือนกันนะคะ
ไอ
อ่าอีกสองเชือก
มอส เป้ลิงมาเด้
มารับเราแล้วนะคะ
ลิงมาข้างหลังเนี่ย
ไหน ไหน
ไหนลิงลุง
อีกสองเชือกนะคะ
มาไล่ลิงตรงนี้หน่อย
มาแล้ว
เขาให้
เดี๋ยวหันให้หนูถ่ายรูปอันเขานะเด้อ
อันนี้ลิง ไปไหนแล้วลิง
หันให้หนูถ่ายรูปหมู่เพิ่นขึ้น นี่นะคะอีกเชือกหนึ่งวันนี้เรามาขึ้นสามเชือก ป้าลูกสาวลูกสาวเป็นสาวแล้ว
เป็นแล้ว
คุ้มสร้างก็ได้อีกเปิ้เป็นควัน
เอาเอา ถ่ายรูป
อ่าข้าวปุ้นกับพี่นุ่นกำลังจะขึ้นนะคะ ข้าวปุ้นกับพี่นุ่นกำลังจะขึ้นแล้ว อู
ลูกผีมีเสือน่ะ
้
ปลาเมือง ลูกผีมีเสือ
มีแล้วเนาะ
มีสุยาง
อยากเฮ็ดหยังอยากเล่นหยังมีหมด
งูอยู่
อืม
นกแก้วมีสองตัวนะ
อืม สร้างขึ้นสร้างแล้วบัดทีนี้อ้าว
อือจากที่เอียงเนาะบัดทีนี้
อ้าวสร้างขึ้นสร้างนั่งนั่งตรงๆอย่าเอียงลูกไม่ต้องเก่งนั่งสบายๆขึ้นนั่งรถแหละเออ
ไปยัง
เออเดินสบายๆลูก ช้าง
ไม่ต้องกลัวพี่ปุ้น
พี่แกน่ารักจะตาย
ไม่ต้องกลัว เฮ้ยจับช้างอยู่ด้วย
อู
บ่ย่าน้ช้างเลย พี่ยานที่เกือบรุดเนี่ยพี่บ่ได้ย่านช้าง
ครับ
นี่หอดคิงกอริลลาคนนี้ อันนั้นน้ำปลาที่เยอาปาติเทเทนา
เออช่างทีช่างที
เออเฮ้ย say hello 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 วันนี้เราพาเด็กๆมา
เอาไป
โอ้ช้างขี้ค่ะ
ตาเมือง
ช้างขี้ใครเห็นช้างขี้
ตาเมือง
เออ
คนนั้นบุญวาสนาด
ถ้าช้างตกมันี ตาเมืองเห็นอย่างกับ ไม่เห็นแล้ว
เอ้ยสร้างตกมันก็เอาไปผูกไว้ตัว
อย่าเว้า อย่าเว้าแนวมันบ่ด
แม่
ี
ช้างขี้
ปากกันแนวชมดีๆอุ้ยอันนั้นคืองามแท้สร้างตัวนี้คืองามแท้บอกเป็นบ่
แม่ช้างขี้
เวลาไปป่าไปเขาไปอะไรก็ช่างเขาไม่ให้พูดถึงอะไรพวกนี้มึงจำได้ไหมที่มึงตกต้นไม้น่ะ
<laughs>
อาลุงพูดว่ายังไงนั่นแหละมึงจำไว้
แม่ แม่ช้างขี้
เออช้างขี้อย่าขี้ตามช้างนะลูก เอ้ย
อืม
ไปแล้วนะคะวันนี้เรา
ดูช้างสิ ช้างเดินก็แก๊กก็แก๊ก
ข้าวปุ้นกับพี่นุ่นเดินนำหน้าเลยนู่น โอ
เราเดินข้างหลังสุด
้
บ่มีบ่มีหยังฝากมิสเตอร์เจมส์เลย
ว้าย
เออ
แม่ดูตกใจหมดเลยอ่ะ
เออเยอะจับดีๆนะเอ้ยเอ้ย
เออเอ้ย
ตัวใดหน่อยเด็กหน่อยสุด
นั่นดีเรื่องหนา
โอ้ข้างหน้าเด็กหน่อยสุด
อืมอันเอาชุดไปอยู่กลาง
จับเสื้อไว้หน่อยลูกมันจะตกจับเสื้อหนูไว้
โอ้ย
เขาเคยได้ขี่ช้างจะเทือไป
หน่อย
ไอ้หนูจับอันนี้ด้วยนะ
บอเนี่ยละครั้งแรก
โอ้
ทำไมเลยรอ
เออเราขี่ช้างเที่ยวนะคะ
จ้า
เขามาอยู่ดนหรือเปล่านะ
เวลาแบบแม่ แม่
เอ่อเพื่อนสองคนหัวตะมาจากต่างประเทศ
เวลา แม่
โอ
แม่ดูเวลาสิ
้
ค่ะเวลาค่ะ
เออเอา
เป็นไงคะขี่ช้าง
สนุกมาก
สนุกไหม
สนุก
สนุก
เอ้ยอีหล่าเอ้ย ถ้าคนคนโบราณเขาพูดแม่นบ่คนโบราณเราพูด
เฮ้ยแม่มาถึงรถเราเลยอะ
อืม
ถ้าบ่มีบุญวาสนา บ่ได้ขึ้น
แม
เพราะว่า
นอืม
ถ้าเป็นบุญวาสนาได้ขึ้นแล้วก็สิเป็นพญา
จ้าเป็นพญา
เออตอนนี้หนูยาย่าก็กำลังจะเป็นพญา
จ้าสาธุ
อืมหนูยาย่ากำลังจะมี ว่ามีพ่ออุปถัมภ์มีแม่อุปถัมภ์ค้ำจุน
จ้าสาธ
อืม
ุ
นี่ละบุญวาสนาเฮา
นี่แหละที่ฝันเห็นเนี่ยฝันเห็น
อืม
พญาช้างอย่างเดียวเลย มาเข้าฝันตามหาตามหา
มีบุญวาสนาสร้างอย่างเดียว
เอ้ย
จับดีๆนะลูก
โอ้ย อี
มีหยังสิทดแทนได้ก็
อี
เอ้ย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 
ทดแทนไป ผู้เพิ่นดูแลเฮาไปเก่า
ทำเบามากเลยอ่ะ
ทำเบามากเลยเหรอแม่ทำไม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่ช้าศูนย์อ่ะ
ช้างสูงเหรอ
สูงไหมสูงไหม
สูงมาก
สองเมตรห้าสิบ
เพชรเนี้ยไปอีกเพชรเนี้ยไปหุ่นอีกเออ เออ เพราะว่าอายาหนัก
ปกติปกติคนโตจะนั่งกลาง
เนาะ
โอ้
ก็ไม่เป็นไรหรอก
ขี่ช้างกันนะคะ
เออ เออ โอ้ โอ
โอ้มิสเตอร์เจมส์นี่ฮักสร้างนี่
้
เพิ่นฮักช้าง
อืม
เพิ่นฮักแฮงเพิ่นบ่อยากขึ้นเพิ่นสงสารเพิ่นบอก
อืม
แม่หนูจะไหลอยู่แล้วเนี่ย
ทำไมทำไมไม่ได้ เด็กๆไม่กลัวนะแม่กลัว
แม่หนูจะไหลอยู่แล้วอ่ะ เออ
<laughs> ย่านเจ้าจ๋า <laughs>
ผมคือเอียงข้างเอียงแน่เลย
เวลาลงเขายังสิ
เอ๊ะทำเบาๆ
ทำเบาๆอยู่น่าเสียว
เบา
จับดีๆจับตุ๊กตาดีๆ
ไม่ หนูจับแม่ไว้อยู่นะเนี่ย
แม่ขอหายใจลึกๆก่อน
หนูจับแม่ไว้อยู่เนี่ย
ขี่ช้างเด้อพี่น้อง
โอ้โอ้ โอ้ โอ้ยแม่เหมือนเหมือนจอดรถเลยอะ
เวลาได้จักคน
จ๋า
ลูกจักคน
ลูกหนูสองคนลูกเล็กสองคน
เออ ลูกอาเล่นนี่ไปตลอดเนาะตามตลอด
ลูกที่เล็กอ่ะ
อืม
ลูกที่เล็กก็ลูกหนูนี่ละหนูเลี้ยง
อืมเออ
หนูเลี้ยงอยู่น้ำหนูตลอด
อืม เบิ่งกันไปดูแลไป เงินคำกำแก้วใส่ระมัดระวังดู
แม่ดูพระสิ
เออมันก็ระมัดระวังจังไหนเนาะครอบครัวใหญ่จังซี่ล่ะ
โอ้โอ้โอ้ แม่เหมือนเราขับรถแล้วก็จอดจอดจอ้ดอ่ะ
โอ ยท่านแวะกินน้ำนะคะหิวน้ำ
นี่ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำฝนนะครับที่ไหลลงมา
น้ำฝนธรรมชาติท่านแวะกินนะคะ
อืม อืมถ้าเป็นน้ำฝนนี่เขาชอบมาก
เออ
อืม
มันเป็นน้ำสะอาดบริสุทธิ์นะ
เป็นน้ำอมฤตน้ำน้ำบริสุทธิ์จากท้องฟ้า
อืม ใช่ใช่ใช่
พี่ปูน
<laughs>
ใช่ใช่ใช่
อ่า อีลาหวกบ้านเฮาโตใหญ่ใหญ่เห็นบ่หวก
เออ
ในหัว แม่จัดตุ๊กตา